เพราะว่าเพิ่นให้ถูกมาสองครั้งแล้วเนาะ
น้องเขาบอกว่าถวายแม่ฮันนี่เด้อ
ครั้งนี้ถูกบ่ถูกพี่น้องของบ่ว่ากันเนาะ ครับบ่ว่ากันหรือสิมาให้ลูกหลานจับครับ ให้จับบ่ครับ สันจับสันบ่ถือบ่จะว่ากันเด้อ ครับให้ฮักอุ๋งอิงให้ฮักนุ่มโจให้ฮักสาวน้อยเพชรแพงตลอดไปเด้อ แม่นถือบ่ถือไก่ติดตามให้ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ อย่าลืมครับมื้ออื่นเช้าผมฝากขอฝากอีกในผลงานของน้องอุ๋งอิงครับเก้าโมงเช้าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ YouTube สาวน้อยแพงหนึ่งแสนกว่าคนชมสดๆในตอนนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นคนชมสดๆที่ YouTube ช่องสาวน้อยแล้วก็พี่น้องในอยู่นี่เกือบหมื่นคนนะครับฝากพี่น้องมื้ออื่นเก้าโมงเช้าขอคนละแชร์เด้อ ผลงานเพลงใหม่อุ๋งอิงผลงานเพลงเลือกเขาสาอายผู้ใดแชร์ก็ขอให้รวยให้ถูกรวยเลยให้ถูกหวยเด้อ อ่า ผลงานเพลงใหม่น้องอุ๋งอิงครับแล้วก็เพลงใหม่ของพออุ๋งอิงพ่อโจครับประมาณสิ้นเดือนครับจบแบบประเทศกับฝากน้ำในเด้อเด้อ เอาบ่ได้สิให้ปูครับมอบให้ปู
พูดยกก่อน ยกก่อน
สิมอบให้ปูครับอันนี้จับก่อน ผมกับบ่กล้าคือกัน ปูปูก็เลยบอกว่าให้จับคนละลูกนะครับ เอามึงให้ดีนะครับพี่น้องตาดีได้ตาลายเสีย ก็อย่าคิดอย่างไรเด้อเอาลูกแรกครับผม
สาธุสาธุอุกาสาขมามะพันเตอุกาสาขมามะพันเตอุกาสาขมาพันเต พุทธเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดเปิดโชคเปิดลาภให้กับลูกหลานตัวตนข้าพเจ้า ขอพรบารมีเสียงศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าทำผิดอันใดไป อย่าใส่กรรมใส่เวรตัวตนของข้าพเจ้าขอเลขเดียวเท่านั้นเอง
เด้อพอครับ หกหรือเก้าล่ะ เลขหกครับ เพื่อนว่าหกกับเก้ากับตัวเดียวกันบ่แม่นบ่ ผมมันบ่ครับ หมายเลขสองครับ
พอแล้วล่ะ ยังไม่ได้สามตัว ยังไม่ได้สามตัวให้อุ๋งอิงได้จับตัวหนึ่งเดี๋ยวมันจะเสียสัจจะ ใจน้องจับ เดี๋ยวจะเสียสัจจะให้น้องจับลูกหนึ่งมันจะได้สามตัว เขาขอสามตัวให้น้องจับ
ได้พูดไปแล้วด้วยว่า
เอายังไงครับ ฮะ ก็มันสองตัวยังไม่ได้สามตัว
เอาสองเลยเหรอคะ
เอาสอง
เนาะ
ไว้แล้ว
เอาลูกเขาตั้งใจเอา
เอาเด้อลูกเด้อ
ตั้งใจเอาให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
แม่ฮันนี่เด้อ
เอาทัวร์ลงให้มันหน่อยสิ
การงานนี่แหละอ่า เอาไป จับเพราะว่าได้ได้ได้คนละว่าจาไปแล้วว่าคนละลูกคนละลูกไปคนละลูกไป
ครับเอาเด้อลูกไป
อ่ะ อันนี้ปู่ไม่ได้มักโลภนะปู่ขอร้อง ปู่ขอร้อง เพื่อลูกเพื่อหลาน ขออนุญาตถอยไปบนรถแห่บัดที่นี่ อ่าทุกคนถอยไปที่รถแห่ เออ ทุกคนไปที่รถแห่ ถอยไปที่รถแห่
อาจารย์ไม่เอาถวายชุดบอกถวายชุดน้อง
เอามาถวาย